สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันกับพี่ A Dogs เราพาของเล่นของเราออกมาเที่ยวนอกบ้านกันนะคะ นี่ Dogs โอ้โหโชว์ทุกคนหน่อยนี่ เจ้า A Dog น้อยตะดึงตะดึง ว้าว มาเจอกับพี่ลิงหน่อยสิ นี่ลิงจอ อ๋อ นี่ เจ้าลิงจอมีไฟด้วยนะคะทุกคน อ้าว อ๋อ ไปชวนแอปเปิลโอ้โห เจ้าแอปเปิลหงายท้องลงไปแล้ว ไม่เป็นไร มีพี่ช้าง เอ้า ไปพร้อมกันเลย โอ้ว้าว นี่พี่ช้างจอม อืม นี่กลับมาหน่อยพี่ช้าง นี่โชว์ให้ทุกคนดูกันไปเลย โอ้ มีไฟด้วยนะคะ โอ้ ว้าว elephant มาเล่นน้ำกันเลย อ่ะ อ่ะ dog ก็มาเล่นน้ำกันด้วยนะคะ น้องหมาตัวน่ารักน่ารักของเรา ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย